สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาช่องเพลินจัง channel ทุกคน เย้ วันนี้น้องเพลินพาทุกคนมาเล่นเกม Roblox เช่นเคยนะทุกคน แต่น้องทุกคนสังเกตอะไรหรือเปล่าว่าตัวละครน้องเพลินเปลี่ยนไป ใช่น้องเพลินไปปรับแต่งมาใหม่นะทุกคน น้องเพลินเพิ่งรู้ว่ามันมีฟรีให้ด้วยน้องเพลินเลยไม่เอานะทุกคน อันนี้ก็เป็นด่าน Obby โอ้กระดูก กระดูกนะเจ้า โอ้เจ้าปึ๊บปึ๊บเจ้าปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย น้องเพลินไปปรับเป็นตัวสูงมาไม่รู้จะเล่น ได้หรือเปล่าโอเคถนัดอยู่ เอ่อไหนนี่ อะไรเนี่ย อาหารม้าโซเดียมต่ำและเค็มไม่เค็มก็ได้ วิ อือเฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยอะไรอ่ะ มันเร็วจังเลย <coughs> มันเร็วจังเลยทุกคนน้องพอจะรอดได้ไง อ๋อกระโดดเหรอจุ๊บปอเฮ้ย น้องเพลินไม่เห็นทุกคน น้องเพลินไม่เห็นค่ะทุกคน ขออภัย เน็ตอากระตุกหน่อยจุ๊บ โอเค โอ้โหสีเขียว สีเขียว มาโดนเนาะ เพื่อนเราก็ด้วย เอ้า แต่หนีไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไปทางอื่นอะอะ ลากก่อยฉันจะสดอุกทิกสน อะไรอะเอ้าทำไมเพื่อนทะลุไปตรงนู้นอะ เอ้าทางนี้ไปไม่ได้ แสดงว่าทางที่เพื่อนไปอาจถูกเอ้ยเอ้ยกระตุกกระตุกทุกคน กระตุก ทุกคนเพื่อนไปไงเนี่ย เฮ้ยทุกคนเพื่อนไปไงอะ เพื่อนไปไงอะ เฮ้ยกดปุ่มเหรอ ปุ่ม ดี อ่าได้แล้ว แล้วทางก็จะเปิดให้เราใช่ไหม ทางอ้าวทุกคนมันไม่เปิดให้เราอ่ะ อาโลสวัสดีเพื่อน กดปกติเนี่ยอ๋อมีสองปุ่มก็ไม่บอกตาย มีปุ่มเนี่ยฮะ ฮะเอาโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าโดนใส่หัว เขาวงกตอีกแล้ว อ้า ปวดหัวกับเขาวงกต เขาวงกต น้องเพื่อนไม่ชอบเขาวงกตเลยอ่ะผ่านยาก ทางไหนโอ้ทางตัน ไม่ใช่ทางนี้ทุกคนทางนี้เหรอ เฮ้ยอาจใช่ทางนี้ก็ได้ ไปทางไหน ทางนี้เปล่า หรือเปล่า ทุกคนน้องเพื่อนลง เฮ้ย อาจเป็นไปได้ เย้ ทางนี้จริงด้วยที่เราผ่านตัวสเปซ ทำไมเป็นเนี่ยเขียวจีเลยอ่ะ ไปต่อ จะโอ้เหรออะไรอ่ะ ไปตรงไหนอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ลูกบอลเด้งมาลึกกะกุย เอามาป้าปะปะโอ้โห ลูกบอลอะไรมันเดินได้อีกรอจังหวะก่อน ลูกบอลมันเต้นได้ทุกคนสุดยอด แฮร์รี่พอตเตอร์เฮ้ยเพื่อน วิ เน็ตอากระตุกนะทุกคนต้องขออภัยแถมมันพออ่านภาษาอังกฤษบอกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเย่ ตัวเย่อะไรก็ อะไรไปทางไหน โอเครู้ชะตากรรมตัวเองเลยว่าต้องปีนสายไฟ ไม่ น้องเพื่อนไม่เก่งเลย เอาจริงเหรอ ตกลงไปในตายตัวเย่ เพื่อนมันไปไม่ได้มันต้องไปตรงนี้ ทุกคนทำไมก็ไม่รอฉันแค่นี้ ไม่เป็นไร คนสู้ สู้ ทุกคนต้องกดกำลังใจน้องเพิร์ดด้วย เฮ้ยเฮ้ยได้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 อยู่ได้อยู่อย่าตุยนะขอแล้วอย่าตุยโอ้ยเฮ้ยน้องเพื่อนตื่นเต้น น้องเพื่อนตื่นเต้นอุ้ยเกือบเกือบเกือบ ทุกคนใจเต้นเร็วมากตอนนี้ <coughs> ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยเฮ้ยเอานี้อีกแล้วเหรอ น้องเพื่อนเพิ่งผ่านเมื่อกี้มาได้แล้วนะโอเค น้องเพื่อนไม่ชอบเส้นเล็กๆเลยอ่ะผ่านยากมั้ง ทำไมต้องมั้งเนี่ย อ้าว เดี๋ยวไปสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เครื่องค้างนิดหน่อย เครื่องไม่ระบบปัญหาเออจบปอไปทางไหนต่อ เฮ้ย ตอนนั้นอะไรอ่ะ โอ้โห กล้องนี้เปล่า โอ้โหไม้กวาดเอ้ยไม่ใช่ มันเรียกว่าอะไรนะทุกคน แปรงแปรงสีฟัน แปรง <laughs> สีฟันอะไรไม่ใหญ่ขนาดนี้หวีปะ อุ้ย โอ้โห อะไรอะคะ เส้นผมมาได้ไงอะคะ ให้กระโดดไปตามนี้ใช่ไหม ได้ วัดเซาหลินมาแล้ว กันไกรเนี่ยแหละตรงที่มันอันเนี้ยผ่านยาก ทำไมหัวฉันต้องมาชนตลอดเลย โอเค อุ้ยเราจะเข้าท้องหมา เราเข้าท้องหมาอีกแล้ว เฮ้ย รอดได้ไง ระวัง ตรงนี้นี่ รูครับแคบ เข้าไปเลยนะ เอื้อเอื้อ อะไรอะเส้นหัวใจเหรอหัวใจหมานี่ หัวใจหมานี่เราอยู่ที่เทิงหมาโอ้ no no โอ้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  วี วี โอ้ วี โอ้กระตุกอีกแล้วไปเลยโอ้ โหกระดูก กระดูกอีกแล้วกระดูกข้อกระดูก ไว้ต้มกิน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปทางไหนต่ออ๋อไปตรงนู้น ไปตรงนู้นแบบว่าสาเลโอ้ยหรอ ไปนี่ลำบากลำบน ลำบากลำเบนลำบากลำบมอ่ะอ่ะอ่ะ ไปโอ้โหเอาอีกแล้ว ฉันมีทางลัด ใช่ มั้งโอ้ยใช่ด้วย แต่ไปทางนี้เปล่า ใช่ แล้วทางนี้เหรอ ทางนู้น เฮ้ย เอ้า อะไร พ่อยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะอะ ทุกคนทำไมน้ำพันตาย พ่อยังไม่ได้ทำอะไรเลย อู้หูยเฮ้ยเสียวาบเลย ช็อกโกแลตอีกแล้ว <laughs> ช็อกโกแลตอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยหรือว่าอะไร เรียกว่าอะไรสักอย่างที่มัน ถึงกับขาดใจตาย เครื่องมันกระตุกนิดหน่อย อุยอุยโอ้ โอ้โอ้ยเฮ้ยเสียวาบเลย ทุกคนน้ำปลาเขียวอ่ะ น้ำปลาเขียว โอ้โหทางลัดทางลัดทางลัดโอ้มีทางลัดด้วย อะไรเนี่ย เม็ดเลือดแดงเหรอทำไมมันชมพูจังมันไม่แดงอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยเกือบเกือบ เครื่องกระตุกเกินปุยมุ้ย โอ้ อะไร ทำไม ทำไม ต้องทำแบบนี้ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย กระโดด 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 กระเฮ้ยเฮ้ยกระโดด กระโดด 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 เฮ้ย กระโดด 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 ทุกคน ทุกคนทุกคนโกงได้ด้วย โอ้โห อย่างขี้โกงเลย โอ้โห อะไรเนี่ย ไปทางไหนอะ ทางไหนทุกคน คือ ยังไง ไปง่าย เออ ผ่านง่าย โอ้โห อะไรเนี่ย ไปแล้ว <laughs> ผ่านง่าย อะไรอะ เส้นเหลืองอีกแล้ว โอ้ย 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 ใจเย็น อ๋อ เราต้องหลบรถ แล้วน้องพลอยไปชนรถทำไม หลังจากที่เราหลบรถไปด้วยน้องพลอยจะพาทุกคนทัวร์ด้วยแล้วกัน ไป ไป เฮ้ย นี่มันคุ้นๆแปลกๆนะ นี่มันร้านที่เราเพิ่งเข้ามาไม่ใช่เหรอ เฮ้ย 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 มีทางตรงนี้ด้วยก็มา บอก เฮ้ย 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 โอ้โห น้องเพลินต้องค่อยๆไปเพราะน้องเพลินต้องขยับหน้าจอด้วย เอ๊ะ เบรกไม่ทัน เท้าไหม้ก่อน ไป เฮ้ย เพื่อน เพื่อนตกมาจากไหนอ่ะ อ๋อ ไฟฟ้านี่ที่เราเพิ่งผ่านมานี่ ไป ทางนี้โอ้ยเกือบโดนทางนี้ทางนี้วะ ทุกคนหวาดเสียว หวาดเสียว หวาดว่าหวาดเสียวก็คือหวาดเสียว อุ้ย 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 ว้าว ทุกคนไปผ่านแล้ว ดีใจจังเลยอะ อะไรอะ พูดอะไรอะแกเดี๋ยวไปเต้นดิสโก้เทคแป๊บ ตืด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 โอ้ทุกคน โอเคทุกคนวันนี้น้องเพร์ลก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จากเพลินใจ channel ทุกคน วันนี้เพร์ลขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอุ้ยใส่ลุงอะไร อะไรเนี่ย จะใส่ โอ้โหใส่ลุงของแท้เลยทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะคุณลุงค่ะ